นอกจากเรื่องของราคาน้ำมันนะคะ อีกเรื่องนึงที่ช่วงนี้เนี่ยนะคะ เป็นที่เขาเรียกว่าทัวร์ลงใช่ไหมคะพี่กอย่า เมื่อวานนี้ในโซเชียลมีเดียนะคะ มีการวิพากษ์วิจารณ์การซื้อมือถือเนาะ ซึ่งเมื่อเช้านี้เนี่ยท่านโฆษกนะคะ คุณธนกรวังบุญคงชนะก็ได้ออกมาชี้แจงเนาะว่าเป็นการซื้อตามกำหนดรอบ เพราะว่ารอบก่อนที่มีการซื้อให้ผู้บริหารไปเนี่ยเป็น
อืม
ไอโฟน เจ็ด ซึ่งซื้อมาหลายปีแล้ว แล้วก็มันครบรอบพอดีก็เลยมีการอนุมัติซื้อกันค่ะ เอ่อ มีข่าวต่อเนื่องจากเรื่องนี้ค่ะ ก็คือมูลนิธิกระจกเงานะคะ ซึ่งเป็นมูลนิธิที่ทำงานเรื่องคนหายรวมถึงการรับของบริจาคต่างๆเนี่ยไปส่งต่อให้คนที่ต้องการจริงๆนะคะ ก็ได้ขอรับบริจาคมือถือ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เครื่องเก่าที่ผู้บริหารเนี่ย เอ่อ ผู้บริหารระดับสูงในทำเนียบรัฐบาลในสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีได้เครื่องใหม่ไปแล้ว ขอเครื่องเก่าได้ไหมจะได้เอาไปให้เด็กยากไร้ค่ะ ล่าสุดนะคะที่ปรึกษานายกตอบกลับมูลนิธิกระจกเงาแล้วนะคะ บอกให้ทำหนังสือมาค่ะจากกรณีนะคะสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีประกาศผ่านเว็บไซต์เรื่องการจัดซื้อจัดจ้างโทรศัพท์มือถือจำนวน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เครื่อง โดยในสัญญาซื้อขายระบุรายละเอียดเลยนะคะว่าเป็นการซื้อ Apple เนาะ ซึ่งคนก็วิพากษ์วิจารณ์กันว่า เอ๊ะ ทำไมถึงซื้อ Apple ล่ะ ทำไมถึงไม่ซื้อเรื่องของระบบปฏิบัติการอื่นล่ะ ซึ่งอาจจะมีตัวเลือกมากกว่า แล้วก็มีราคาถูกกว่านะคะ รวมทั้งหมดเนี่ยเป็นงบประมาณสองล้านกว่าบาทด้วยกันค่ะ รวมภาษีมูลค่าเพิ่มตลอดจนภาษีอากรอื่นๆแล้วนะคะ วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ Facebook มูลนิธิกระจกเงาก็โพสต์ข้อความระบุว่าโทรศัพท์ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เครื่องเก่าที่ไม่ใช้แล้วของผู้บริหารสำนักเลขาธิการนายก มูลนิธิกระจกเงาขอรับบริจาคได้ไหมเพื่อเอาไปให้เด็กยากไร้ได้เรียนออนไลน์ค่ะ มูลนิธิกระจกเงานะคะก็โพสต์ว่ามูลนิธิกระจกเงามีครอบครัวยากจนอีกจำนวนมากที่บางครอบครัวเด็กเรียนไม่ทันเพื่อน บางครอบครัวเด็กหลุดออกจากระบบการศึกษาเพราะเศรษฐกิจในขณะนี้ ดังนั้นเพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระให้ผู้ปกครองที่อยู่ในสถานการณ์ขัดสน มูลนิธิกระจกเงาขอรับบริจาคโทรศัพท์เครื่องเก่าของท่านผู้บริหารทั้ง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ท่าน เพื่อให้เด็กในครอบครัวยากไร้ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด รายได้มีโอกาสเข้าถึงอุปกรณ์ในการเรียน เพื่อประสิทธิภาพทางการศึกษาที่ดีขึ้นค่ะแล้วก็เชิญชวนนะคะท่านอื่นๆด้วยที่อาจจะไม่ใช่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ท่านที่ได้มือถือใหม่จากสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนะคะ โพสต์เชิญชวนว่าถ้าเกิดว่าท่านอื่นๆสนใจร่วมบริจาคสามารถส่งเครื่องเก่ามาได้ที่มูลนิธิกระจกเงาค่ะ เลขที่ หนึ่งเก้าหนึ่ง ซอยวิภาวดีรังสิต หกสิบสอง นะคะ เขตหลักสี่กรุงเทพมหานครค่ะ แล้วก็ได้แนบเบอร์โทรไว้ด้วยไปดูได้ที่เพจมูลนิธิกระจกเงานะคะ
ค่ะ
จริงๆแล้วมีบริการ ที่ ถ้าเกิดว่าใครต้องการที่จะบริจาคเนี่ยมันก็มีบริการส่งฟรีด้วยนะคะโดยใช้บริการนิ่ม Express ได้ค่ะมีบริการส่งฟรีทั่วประเทศเลยแต่ว่าต้องไปเฉพาะที่สาขาช็อปหรือว่า ดี ซี เท่านั้นนะคะกล่องละไม่เกิน ยี่สิบห้า กิโลกรัมแล้วก็ต้องติด แฮชแท็ก รับบริจาคมือถือเพื่อเด็กเรียนออนไลน์แล้วก็ แฮชแท็ก ไทยคู่ฟ้า แฮชแท็ก มูลนิธิกระจกเงาค่ะในโพสต์ของมูลนิธิกระจกเงานะคะ
ค่ะ มีไหมมีคนมาบริจาคไหมคะ?
ก็มี
<chuckles>
ไม่แน่ใจค่ะอาจจะต้องรอ สองสาม วันเนาะถึงจะรู้ feedback แต่ว่าที่แน่ๆค่ะก็มีที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีแล้วนะคะก็คือคุณณัฐริยาทวีวงศ์ค่ะซึ่งเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีฝ่ายข้าราชการประจำซึ่งงบประมาณที่อนุมัติมาเนี่ยก็มี
อา
iPhone สำหรับข้าราชการประจำแล้วก็ iPhone สำหรับข้าราชการการเมืองเนี่ยนะคะชี้แจงว่าการจัดซื้อจัดจ้างนี้เนี่ยนะคะกรณีที่มูลนิธิกระจกเงาแสดงความประสงค์ขอรับบริจาคที่ไม่รับแล้วเนี่ยดิฉันในนามของสลน.ขอขอบคุณทางมูลนิธิที่มองเห็นประโยชน์ของโทรศัพท์เหล่านี้แม้จะเก่ามากการใช้งานอาจไม่มีประสิทธิภาพเต็มที่แต่หากยังมีประโยชน์สลน.ก็ยินดีให้การสนับสนุนค่ะขอให้มูลนิธิได้ส่งหนังสือแสดงความประสงค์มาที่สลน.ซึ่งสลน.จะได้ดำเนินการให้ถูกต้องตามระเบียบและเกณฑ์การพิจารณาเพราะเป็นทรัพย์สินราชการที่จะมีคณะกรรมการพิจารณาต่อไปอันนี้น่าจะหมายถึง ไอโฟน เจ็ด ใช่ไหมคะที่มีการจัดซื้อรอบเก่าจนพอผ่านมาเนี่ยก็เลยต้องมีการจัดซื้อรอบใหม่เป็น
อืม
iPhone รุ่นล่าสุดเนาะก็ iPhone เจ็ด
ค่ะ
ก็น่าจะไอ iPhone เก่าๆเนี่ยพลอยมีความเชื่อว่ามันทนกว่ารุ่นใหม่ยังไงไม่รู้พี่กอย่าไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่านะแล้วก็คิดว่า
ไม่ แต่ว่าคือพี่รู้สึกว่าพอเราอัปเดต
iPhone
iOS อะไปเรื่อย ๆ อะ เครื่องเก่า ๆ มันจะไม่ค่อยรองรับ iOS ใหม่ ๆ
อ่าแต่มันน่าจะอัปเดตไม่ได้มานานแล้วหรือเปล่าคะ
<chuckles> อันนี้ไม่แน่ใจ
อ๋อไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะถ้าเกิดว่าเอาไปให้น้องๆเรียนออนไลน์มันจะไม่ไม่รู้นอกนอก
อืมแต่ว่าถ้าเรียนออนไลน์อะ ฟังก์ชันมันน่าจะยังใช้ได้อยู่ เพราะว่าน้อง ๆ อาจจะไม่ได้เข้า ต้องเข้าโปรแกรมอะไรที่มันซับซ้อน หรือไม่ได้มีแอปเยอะไว้เข้าสำหรับการเล่นวิดีโอ อย่างเงี้ย โอเค
อืมค่ะก็ถือว่ามูลนิธิกระจกเงาเนี่ยก็พลิกกระแสใช่ไหมคะที่เหมือนเป็นวิกฤตของไทยคู่ฟ้าเนี่ยนะคะก็พลิกเป็นโอกาสสำหรับน้องๆหลายครอบครัวเลยทีเดียวค่ะมีอีกคนนึงที่ออกมาแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมก็คือโฆษกพรรคกล้าค่ะคุณแสนยากรสิงห์วีรธรรมโฆษกพรรคกล้าพูดถึงประเด็นนี้ด้วยค่ะว่าแต่ละคนเงินเดือนสูงๆทั้งนั้นโดยเฉพาะข้าราชการการเมืองอย่างรองโฆษกโฆษกรัฐบาลเงินเดือน สี่หมื่นเก้าพันสองร้อยสิบ บาทถึง ห้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ บาทที่ปรึกษารัฐมนตรีที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีรองเลขาธิการเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีก็มีการไล่เรียงเงินเดือนของแต่ละตำแหน่งมานะคะเป็นตัวเลขละเอียดมากเลยค่ะแล้วก็บอกว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะมี iPhone สิบสาม กันอยู่แล้วจะเอาโทรศัพท์เพิ่มไปอีกทำไมนึกแล้วเสียดายงบประมาณที่มาจากภาษีประชาชนจริงๆครับอันนี้นะคะคุณแสนยากรก็ระบุไปนอกจาก
อืม
นี้นะคะคุณแสนยากรโฆษกพรรคกล้าเนี่ยก็บอกว่าการจัดซื้อครั้งนี้เป็นบทเรียนให้สังคมเห็นว่ายังมีการจัดซื้อที่เกินกว่าความจำเป็นในหน่วยงานรัฐบาล ประชาชนรู้สึกไม่สบายใจที่งบประมาณซึ่งมีที่มาจากภาษีประชาชนถูกใช้ไปอย่างไม่ประหยัดและคุ้มค่า จึงคาดหวังว่าทุกคนที่เป็นข้าราชการการเมืองรัฐมนตรีประกาศไม่รับเช่นเดียวกับนายกรัฐมนตรีเพื่อสร้างมาตรฐานการจัดซื้อให้เหมาะสมยิ่งขึ้นในอนาคตนี่ค่ะเรื่องของ iPhone สิบสาม
อืม
หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เครื่องที่จุดประเด็นมาตั้งแต่เมื่อวานค่ะพี่กอย่า
ก็เป็นประเด็นร้อนนะคะ ก็เห็น เห็นด้วยเหมือนกันเนาะกับโฆษกพรรคกล้านะคะว่า แต่ละท่านก็เงินเดือนค่อนข้างที่จะสูงเลย แล้วก็น่าจะมี ไอโฟน เป็นของตัวเองอยู่แล้ว แต่ว่า อืม ก็ไม่แน่ใจว่าทำไมเขาต้องจัดซื้อด้วย แล้วก็คนที่ เอ่อ ได้รับ ไอโฟน เนี่ยจะเป็นคนที่ตำแหน่งแบบสูง ๆ หน่อยนะคะ จะไม่ได้เป็นแบบข้าราชการผู้น้อยทั่ว ๆ ไป อืม
อืมค่ะค่ะก็ก็เป็น หนึ่งอย่างที่น่าสนใจมากเลยนะคะรวมถึงเรื่องของการอธิบายเนาะว่าทำไมต้องเป็น iPhone มือถือสมาร์ทโฟนอื่นๆใช้ได้หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ได้มีการ mention ถึงเรื่องของความปลอดภัยอะไรที่เกิดขึ้นเลยนะคะ